โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยว วันนี้พอดีได้นาฬิกามา ไปเจอในตอตอมาใน TikTok นะครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับ ราคา หกสิบกว่าบาท แต่ว่าล่าสุดเนี่ยร้านที่ผมไปซื้อเนี่ยวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าอ่ะมันเหลือสี่สิบกว่าบาทส่งฟรีด้วยนะ แต่ที่จะมารีวิวนะครับ คือก่อนซื้ออ่ะผมเช็คอย่างดีนะ ก่อนซื้อผมเช็คอย่างดีว่ามัน มันเขียนคืออย่างนี้เช็คอย่างนี้ เช็คอย่างดีหมายถึงว่าเช็คว่ามันน้ำเข้าหรือเปล่า มันบอกว่ากันน้ำสามสิบเมตรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกแต่เอาแหละ ในเมื่อมันกันนะผมให้ดูอย่างนี้ มันเป็นเหล็กสแตนเลสผสมหรืออะไรสักอย่างนี่ครับ มันเบาๆนะครับ ไม่ได้หนา แต่เวลาจะเนี่ยมันไม่ได้มีตัวถอดสายได้นะครับ แล้วก็ ผมเคยเอาไอ้สายแบบนี้ออกต้องงัดนะครับ ต้องงัดอย่างเดียว แต่คืออย่างนี้เผื่อคนถามว่าสีจะลอกไหมฝาสนิมจะขึ้นไหมผมให้ดูอย่างนี้ เรือนเนี้ยผมซื้อมาราคาพอๆกัน แล้วก็ผมวางไว้เฉยๆนะครับ นี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเหมือนจะมีสนิมละ นะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ วางไว้เฉย ดังนั้นตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะน้ำหนักสายพอๆกัน ลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็แค่มันไอ้เส้นเนี้ยเล็กกว่าเส้นนี้เฉยๆนะครับ อ่า แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยนาฬิกามันไม่มีไม่มีตัวยึด ไอ้ตัวนี้ก็ผมมีความหวังเล็กๆนะ มันมีน็อตนะครับ ผมก็แช่เลยประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าตามหลักนาฬิกากันน้ำนะครับ แช่ชั่วโมงหนึ่งไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายน้ำก็เข้านะครับ น้ำเข้าหมายความไงผม พอผมใส่ใช่ไหมใส่สักพักหนึ่งครับ ไอ้น้ำมันขึ้นนะ แล้วก็เห็นน้ำนะครับ ซึ่ง ผมก็ถ่ายแล้ว ส่งเคลมนะครับ แล้วก็คราวนี้ตามระบบเคลมขอเงินคืนนะครับ ผมอธิบายแบบนี้ คุณต้อง อ่า คุณต้องเขาเรียกอะไรนะทำตามขั้นตอนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมคืนหูฟังอ่ะไปสองอันแล้ว อันนี้ก็ให้คืนของด้วย ซึ่งผมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ก็คืนไปเดี๋ยวมันก็คงคืนเงินอ่ะแต่อาจจะล่าช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้ามันใช้ไม่ได้จริงอย่างที่บอกผมก็ไม่เอาก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อย่างนี้ เอ่อแต่ถ้าถามว่าดีไซน์ดีไหมดีนะ และถ้าไม่ได้แช่น้ำชั่วโมงหนึ่ง แบบแค่ล้างมือก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะ แค่อาจนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าโดนล้างบ่อยๆล้างนานๆก็อาจจะเข้าได้ แต่อันนี้คือผมแช่ไปน้ำมันเข้าอยู่นะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันน่าจะ แต่ว่ายังกดได้อยู่นะ ไฟกดได้นะครับ ตัวตั้งอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ตั้งปกตินะครับ อ่า ก็ถือว่า จริงๆอ่ะดีไซน์ดีดีเลย น้ำหนักดี ดีไซน์ดีเลยถ้าว่าห้าสิบหกสิบใครได้สี่สิบอ่ะแล้วไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ ใส่เท่ๆแบบ สักพักแล้วก็ทิ้งก็ก็ได้นะ ก็ได้เพราะว่า สายเนี่ยผมไปเช็คแล้ว ถ้าจะต้องซื้อเฉพาะสายอ่ะเผื่อสายมันไม่ดีแต่ตัวนี้มันพอไหวนะครับ ผมก็บอกเลยว่าเฉพาะสายเนี่ย ถูกๆก็มีแต่มีค่าส่งไงพอมีค่าส่งมันก็หลายตังค์อีกนะครับ ก็ จะเกินซื้อใหม่ยังคุ้มกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็แต่ดีไซน์ดีนะครับ เอาจริงๆอ่ะดีไซน์ดีถ้าน้ำไม่เข้าถือว่าดีอยู่ ราคาห้าสิบหกสิบนะ แล้ววันหลังค่อยค่อยเปลี่ยนไอ้อะไรนะ แต่ตรงเนี้ยดู จอตรงเนี้ยมันโยกได้ด้วย เนี่ยเนี่ย มันไม่ควรโยกได้นะ มันโยกได้นิดหน่อยนะครับ อ่า ผมก็เลยเป็นแปลคิดว่าเคมดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แฟดเข้ามาเอานะครับ ก็จะมารีวิวแค่นี้ เผื่อใครได้ถูกกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ ใครสั่งแล้วของยังมาไม่ถึงอยากจะ อยากจะส่งคืนเลยก็คืนนะครับ แล้วแต่แต่ว่า ต้องบอกเลยว่า ดีไซน์ดีนะครับ แต่น้ำก็เข้าได้นะครับ ผมแช่ชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าแค่ล้างมือไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับผมตามนี้นะครับ